สวัสดีค่ะ นิชาจาก Perfect Home นะคะ วันนี้นะคะ นิชาอยู่ที่เฮือนป้อเรียงนะคะ คอนโดมิเนียมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ นิชาจะมาพาเพื่อนๆนะคะ มาดูห้องที่เราจะขายกันเนาะ อยู่ที่ชั้นสองนะคะ เป็น duplex นะคะ เป็น สอง ชั้นเนาะ มีทั้งหมดนะคะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ อ่า นิชาจะมาบอกคอนโดนี้นิดนึงเนาะ คอนโดนี้เป็น low life คอนโดนะคะ มีทั้งหมด หก ชั้นนะคะ ซึ่งห้องที่นี่นะคะ ก็จะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็น duplex หมดเลยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มี อ่า รปภนะคะ เจ้าหน้าที่ทำ เอ่อ ดูแลรักษาความปลอดภัยเนาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ที่จอดรถกว้างขวางมากๆ แล้วก็เงียบสงบด้วยค่ะทุกคน ที่นี่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ แล้วก็อยู่ตรงซอยวัดอุโมงค์นะคะ เดิน เอ่อ หมายถึงว่าขับรถออกไปนะคะ ก็จะเจอกับ เซเว่นอีเลฟเว่น นั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวนิชานะคะ พาเพื่อนๆนะคะ ไปดูห้องกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงที่ห้องกันแล้วนะคะ ห้อง เอ่อ ดูเพล็กซ์ห้องนี้นะคะ อยู่ที่ชั้นสองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนิชาจะพาทุกคนนะคะ มาดูข้างในกันค่ะ ขออนุญาตปิดประตูก่อนนะคะ ข้างหลังนิชานะคะ ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ก็จะมีสองเคาน์เตอร์ใหญ่ๆเลยนะคะ ซึ่งเราเคาน์เตอร์ข้างล่างนะคะ ก็จะมีชั้นเก็บของนะคะ เพื่อนๆสามารถเก็บของจากข้างบนนะคะ ลงมาข้างล่างได้ด้วย จะได้ไม่ต้องเกะกะเนาะ แล้วบริเวณฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะ มีเตาอบนะคะ แล้วก็มี เอ่อ เตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็มี เอ่อ เครื่องดูดควันด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนิชานะคะ พาไปดูฝั่งนี้กันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ สำหรับห้อง เอ่อ สำหรับรับแขกเนาะ เป็นแบบ เป็นเหมือนแบบว่าห้องเล็กๆนะคะ อืม ค่ะ เดี๋ยวนิชาพามาดูฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ เป็นแบบว่าชั้นใต้บันไดเนาะ เก็บของแบบว่าจะได้ไม่ต้องเกะกะข้างนอกนะคะ อ่า บริเวณตรงนี้นะคะ กว้างมากนะคะ <laughs> กว้างจริงๆ มีเคาน์เตอร์ระหว่างครัวนะคะ กับเคาน์เตอร์ตรงนี้สามารถนั่งทานข้าวได้นะคะ อยากนั่งคนเดียวก็นั่งได้นะคะ แล้วถ้าอยากนั่งแบบว่ากับเพื่อนๆฝูงนะคะ ก็ตรงนี้เลยค่ะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่นะคะ ประมาณ แปด ที่นั่งค่ะอ่ะนิชาจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าห้องนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะ บางส่วนขายพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์นะคะอาจจะมีว่าของสะสมของประดับนะคะเจ้าของก็จะเก็บไปนะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงค่ะ เปิดออกไปนะคะ ฟังเสียงธรรมชาตินะคะ อ่าแล้วก็จะมีที่นั่งนะคะไว้ทานกาแฟตอนเช้าหรืออะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวนิชาพาทุกคนนะคะ ไปดูบริเวณห้องรับแขกกันค่ะ บริเวณนี้นะคะชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีเอ่อเป็นดูเพล็กซ์เนาะมันจะเป็นแบบห้องโถงขนาดกว้างๆนะคะเพดานสูงด้วยนะคะลมมันโก่งนะคะ แค่ พัดลมตัวเดียวก็เย็นได้เลยนะคะ ก็จะมีโซฟานะคะ อยู่บริเวณตรงนี้ค่ะเป็นที่ประดับนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะห้องนี้เนาะก็จะมีเตาผิงไฟด้วยนะคะ อันนี้ใช้ได้จริงเลยนะคะ ทางบริเวณ พื้นที่ที่นิชาอยู่ตอนนี้นะคะ มันอยู่ใกล้กับภูเขาเนาะอยู่ใกล้ๆภูเขาแล้วเวลาหน้าหนาวเนี่ยมันก็อาจจะมีการมีอากาศที่หนาวกว่าที่อื่นนิดนึงนะคะ ทางเจ้าของแกก็สามารถที่จะใช้ เครื่องผิงไฟตัวนี้ไปทำให้ตัวเราอุ่นมากมากขึ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวนิชาพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูชั้นสองกันค่ะ อ่ะค่ะ ตอนนี้นะคะนิชาอยู่บริเวณ ชั้นสองของคอนโดนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ นิชาตรงนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนะคะขนาดใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็เดินเข้ามานะคะก็จะมี หน้าต่างนะคะขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งสามารถมองเห็นต้นไม้ข้างนอกนะคะ แล้วก็รับแสงธรรมชาติได้อย่างสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆของห้องนอนตรงนี้นะคะ แล้วก็ เจ้าของแกก็ได้ มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นฝักบัวห้องน้ำนะคะ แล้วก็มี น้ำนะคะ ก็จะเป็นระบบน้ำร้อนกับน้ำเย็นด้วยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวนิชานะคะพาไปดูห้องอีกสองห้องที่เหลือนะคะ พอนี้ก็จะเป็นโถงเนาะพอเดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งค่ะ นี่เป็นขนาดเล็กนะคะ แต่ห้องนี้จะเป็น bathtub นะคะ เป็นแบบเอ่อเป็นแบบอ่างอาบน้ำนั่นเองค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะก็จะมีที่เก็บของอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง <laughs> ซึ่งเป็นขนาดเล็กนะคะ เจ้าของแกเอ่อเอาเป็นห้องแบบว่านั่งเล่นห้องดูทีวีอะไรอย่างนี้เนาะก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเฮือนฮันนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> อ่าค่ะทีนี้ชาพาทุกคนนะคะไปดูห้องสุดท้ายกันค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นห้องสุดท้ายนะคะของคอนโดนี้นะคะ ห้องนี้นะคะเจ้าของแกได้ทำเป็นห้องทำงานเนาะก็มีของแกแล้วก็มีโต๊ะทำงานของแกนะคะ มีของสะสมของแกอยู่ด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะหากผู้ใดนะคะสนใจที่จะซื้อนะคะ อาจจะสามารถทำเป็นเอ่อห้องนอนหรือว่าห้องโยคะห้องอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีกระจกแล้วก็มองวิวข้างนอกได้ด้วยค่ะ ค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับเฮือนป้อเลี้ยงนะคะที่นิชานะคะได้โชว์ทุกคนไปนะคะ ขอย้ำกันอีกครั้งนะคะ ที่นี่นะคะอยู่ใกล้ๆกับมหาลัยหลังมชเลยนะคะ เดินทางไปไหนสะดวกสบายมากเลยนะคะ อยู่ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยเนาะและที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะเป็น Low Rise Condo นะคะมีทั้งหมด หก ชั้นนะคะ ห้องที่นิชาได้โชว์นะคะ อยู่ที่ชั้นค่ะเป็น duplex นะคะสองชั้นนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนะคะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ หากคนใดนะคะสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูเฮือนป้าเรียงนะคะ ที่นิชาได้บอกไปนะคะ สามารถโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หากใครนะคะมีคำถามนะคะ สามารถถามข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย หรือไม่ก็โทรหานิชาได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Perfect Home Channel ด้วยนะคะ วันนี้นะคะนิชาขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ <laughs>